วิธีไล่หนูออกจากห้องเครื่องยนต์ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอในช่วงหน้าฝนวันนี้เรามีเทคนิคดีๆ ที่จะป้องกันหนูไม่ให้เข้าไปทำความเสียหายในตัวเครื่องยนต์ 1. ทำความสะอาดใหญ่ภายในห้องเครื่องยนต์และห้องโดยสาร 2. กำจัดแหล่งอาหารบริเวณรอบๆที่จอดรถ 3. เปิดฝากระโปรงรถทิ้งไว้ จะทำให้หนูรู้สึกว่าห้องเครื่องยนต์ไม่เป็นที่ปลอดภัยอีกต่อไป 4. หาสิ่งของที่หนูเกลียด เช่น ลูกเหม็น ยาไล่หนู และ 5 ก็คือการเลี้ยงแมวครับ เมื่อกำจัดหนูออกไปแล้ว อย่าลืมตรวจสอบร่องรอยที่เจ้าตัวจิ๋วสร้างความเสียหายไว้ อย่างเช่น ตัวชุดสายไฟห้องเครื่องยนต์นะครับ เป็นจุดที่หนูชอบไป กัดและทำความเสียหายอย่างมากนะจุดที่ 2 เลยนะครับ ก็บริเวณสายไฟบริเวณรอบๆกล่องฟิวส์นะครับ จุดนี้จะพบเจอประจำที่หนูจะชอบเข้าไปแทะ แล้วก็กัดทำความเสียหายให้กับระบบไฟนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เมื่อหนูออกไปแล้ว ควรจะหมั่นทำความสะอาดในห้องเครื่องยนต์ และภายในตัวรถอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันเจ้าตัวจิ๋วกลับมาทำความเสียหายอีกนั่นเองครับ